มาจ้า ซิตี้นางฟ้าปี สองพันสิบแปด โฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น New City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวนี้กับค่างวดผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน แล้วฟรีดาวน์ใช้บัตรประชาชนใบเดียว ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน มาชมรถเลย เลขไมล์อย่างน้อย ห้าหมื่น โลพี่น้อง นี่แหละผลของความใจร้อน
อืมยังไง
ซื้อรถแบบขาดสติ
<laughs> อันนี้หมายถึงใคร
หมายถึงตัวเอง
<laughs>
บอก ซื้อรถแบบละเล่ละนาดซื้อจนแบบ กูมาท่านได้ขายออกจากคันแล้วกูซื้อ
สั่งของไม่เกินกำลังอีก
เออ ทีนี้ต้องมารีบขาย รีบขายเพื่อจะเอาตังค์ไปจ่ายเพราะติดหนี้เขาอยู่ มาครับมาชมรถคันนี้บอกเลยว่าโคตรสวยเลยครับผมเลขไมล์ห้าหมื่นโลนะห้าหมื่นเจ็ดพันโลครับพวงมาลัยเดิมๆเป็นตัว S เกียร์ออโต้เบาะหนังรอบคันครับผมตะคงตะเข็บเดิมหมดนะครับโคตรสวยเลยรถตัวเดิมบางเดิมแท้ทั้งคันนะครับผมสำหรับใครหา New City โฉมนี้อยู่นะครับให้ผ่อนเพียง ห้าพัน บาทนะเบาะหนังรอบคันโอ้โห สีเทาอย่างสวยเลยสีเทาสีบอลเนาะแล้วแต่คนเรียกนะครับผมแต่ว่าลงเล่มเขาเรียกว่าสีเทานะเออ งามบอ
งามครับงามงามงาม
งามแฮงบอ
งามแห้ง
สวยสื่อในเด้อพี่น้องเด้อ สวยสื่อแน่ ช่วงนี้เป็นทุกข์แหมพี่น้อง ซื้อซื้อรถไปเกินกำลังเจ้าของ เป็นทุกข์ อ่ะดูห้องเครื่องอุ้ยรถยังงามได้แค่นี้ ถ้ามีเมียน้อยคนที่สี่แปดเสียยาสิซื้ออีกเด้ เดิมหมดนะครับหัวนงหัวน็อตร่องแก้มฝากระโปรงเดิมสติกเกอร์มอกอยู่ครบครับผมนะนางฟ้าสมชื่อนะค่างวดผ่อนเริ่มต้น ห้าพัน ปีแรกปีต่อไปผ่อน แปดพัน บาทออกรถศูนย์บาทใช้บัตรประชาชนใบเดียวพร้อมส่งฟรีทั่วไทยนะครับวิธีการจองง่ายๆ แอดไลน์เสี่ยยะหน้าช่อง TikTok Facebook หรือว่า YouTube ส่งแค่เบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนพร้อมที่อยู่ที่สะดวกทำสัญญามาที่เหลือเสี่ยยะจัดให้พร้อมส่งฟรีฮอดหน้าบ้านครับพี่น้อง แจ๋ว